สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ และทางเพจ Facebook แนวทางโชคลาภนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
หลังจากที่ไปไล่หมองไล่บอล
วันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านของคุณพ่ออุดมนะครับ
พอที่มาช่วงมาหันพอเดินทางนะพอเนาะ
โอ้ยเมื่อคืนนี่
มาบ่ได้นะคะ เดี๋ยวลงคลิปอยู่แล้ววะ
อ่ะวันนี้คุณพ่อเพิ่งกับปิดลงสีให้เพิ่นว่าเสียงดัง แสดงว่าคุณพ่อมั่นใจนะครับ
ซื้อศูนย์สี่ โอ้ยไปเอา
อิหยังเลขเขาเล่าสันบอก
มันมาอยู่แล้วมัน มันปัดได้สามตัวแล้วศูนย์เก้าสี่กับกับสี่สี่ไหม
ครับ
ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
โอ้
ปัด สี่สี่ผัดพอจับศูนย์ใส่ไหมโอ้ยก็สั่นเลย
ผู้ใดตัดเลนสองโตวก็น่าจะโชคดีนะพ่อเนาะ
ทั้งพ่อก็ญาติบ่บ่ได้เฮ็ดสูตรปานใดนะมันเลย
ครับ
ค่ะ
บ่ บ่ได้
เลยบ่ได้
แต่ว่ามีมือมีมือคืนนี่เด้ คืนก่อนนี่ก็ได้อยู่
แสดงว่าเว้นเว้นมือหนึ่งมือขึ้นบ่พ่อ
ก็อาทิตย์ <laughs> มันเวียนมันขึ้น
ครับ
มันจืดแต่สามตัวก็มันสิบ่ถือ
ครับถ้าตัดสองตัวก็น่า
ค่ะ
อยากได้อยากได้หลายโพด
จะได้เนาะ
ค่ะ <laughs>
ครับ
ถ้ามันเอาสองตัวเลยมันสิได้อยู่
ครับ ศูนย์สี่สี่ศูนย์
เอาสามตัวแล้วมันก็ยังเป็นแต่เขาอยู่สามตัว
แม่นมาถามรถเขาเนาะ
ครับ
โอ้
คุณพ่อมีแนวทางตำล่าไปฝาก เอฟ ซี ว่าวันศุกร์
วันนี้มื่อนี้มีหยังมาฝาก เอฟ ซี มื่อนี้เป็นตำลาวหรือตำไทย
ตำ ตำเล่าก็เอาอัน
เอาตำลาวก่อนก็ได้พ่อ
เอาแปดสี่แล้วไว้ก่อน
นะ
ครับ
ตำเล่า
สำหรับตำลาว
ตัวเดียวเม็ดเดียวคือเก่า
เอาแปดเอาแปดสี่ละ
ครับเอาสมุดปากกามาจดไว้ด้วยครับเด้อ
แปดสี่สี่แปดล่ะ
สำหรับแนวทางตำลาวในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันศุกร์
แต่
ที่
สำหรับ
ว่า
ยี่สิบห้านะครับ
ตำลาว
อันว่านี่กับมือ มือวันที่ไทยวันที่ ที่ยี่สิบ มื้อนี้ยี่สิบห้าเนาะอันมื้ออื่นเนาะ
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่
เออมื้อยี่สิบห้า
ครับมื้ออื่นยี่สิบห้าวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าตำ
อืม
เออเอาวัน
ลาว
เอาตำอันนั้นสักก่อนตำลาวสักก่อนพ่อก็ได้อะตำลาวฝาก เอฟ ซี เอาตัวใด
เอามัน สี่สี่กับมันแปดสี่นั่นไว้ก่อน
เอาสี่สี่แปดสี่
อืม
ครับ เอาสองชุดนี้เนาะพอเนาะ
แม่น
ก็ต้องไฮไลท์ชุดเนาะพอ
เพราะว่ามัน
ถ้ากันแขน
มันบ่หนีไปได้ดอกกันเล่า <laughs> มันอยู่รอนี่ล่ะ
ครับ
ตำลาววันที่
ยี่สิบห้าครับในวันศุกร์ที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้านี่เอาสองเอาสองตัวละ
จ้า
มัน จะเป็นมันเน็ตแขนกันแต่สองตัวก็ซื้ออยู่แต่
อืม
มีสี่สี่ตัวเดียวสองตัวมันขึ้น
ค่ะ
แต่บ่ได้เอาศูนย์ใจบัดนี้โอ้มันโศก โศกจังไหนบ่โศกบ่มาหลายตัวนี่วะ
เสียดายเนาะ
แล้วคำนวณได้เก้าศูนย์สี่ป่ะพอ
เออมันเป็นเก้าศูนย์สี่โอ้บ่เก้าไอ้
ครับ
ศูนย์สี่ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่อืม
อันเลขคำนวณบ่คะนี่
แม่นบัดนี้
อ๋อ
พ่อมันไปเอาสองตัวไปเอาแต่สี่สี่บัดนี้
อืม
ครับ
กับ
ค่ะบ่ได้เอา
สองตัวเก้าสี่กับสี่สี่สิแม่
ค่ะ
ปัดศูนย์มันว่ามันติด
อืม
สี่สี่น้ำตาโอ้ยสั่นได้
เลยบ่ได้
ตรงๆเลยว่า
ค่ะ
ซื้อบ่หลายดอกซื้อตัวละสิบบาทนี่ล่ะ
ปกติไอ้ตัวเลขเล่าของพ่อเพิ่นก็เคยให้เขาอยู่พี่น้องนะคะ
บ่ได้ซื้อหลายซื้อตัวละสิบบาทแต่ว่า
หางหางเดียวเม็ดเดียวบ่มื้อนี้
มื้อนี้ก็เอานี่ล่ะส่ำนี้ล่ะ
เอาแบบหางเดียวเม็ดเดียวที่เคยถูกจังๆคือหากรน่ะแม่ค่ะพ่อ
แม่น เอา สี่สี่กับอัน แปดสี่นี่ล่ะ
มื้อนี้บ่เอาสองคู่แม่นบ่จ้าอ่ะตำลาว
แม่น คันคันมื้อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
สี่สี่
ยี่สิบแปดคันยี่สิบแปดนี่จั่งเอา สิบอกไว้ก่อน
สี่สี่กับแปดสี่บ่พ่อ
แม่น
สี่สี่กับแปดสี่นะคะ เอฟซี
ตำราวันศุกร์มาพอเนาะ
เออ
วันศุกร์ที่ยี่สิบห้านะครับ เอากระถือโบหลายตัวดอกเนาะพอเนาะสองชุดเอง
สองจุดนั่นล่ะ
ครับ
บ่ต้องเอาหลายเอาหลายคันมันบ่ถูกก็อย่าหลาย
สี่สี่ ครับ สี่สี่แปดสี่
อืม
<laughs> ไอ้เป็น สิบกว่าตัวบ่ถูกมันสิเสียหลายหมด
ครับ
เอาไรกะ
มันบ่แม่นมันสิถูกโลดเด้หลายตัวก็ได้
ค่ะ เอาบรูตัวออกเนาะพี่
สี่สี่
เออ
น้องเนาะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะคะ เอฟซี
แปดสี่
อ่า สี่สี่กับแปดสี่วิ่งยังพอ
เอาวิ่งสี่
วิ่งสี่วิ่งรูดสี่นะครับเนาะ
วิ่งสี่ เออ มัน มันมาหลายเที่ยวแล้วแต่ว่า สี่นี่ก็จั่งสิหลายมันดู ดูเป็นหลักเลยสี่
ค่ะ ตำลาวนะคะสำหรับตัวเลขตำลาวนะคะ งวดที่ผ่านมาบ่ได้มาได้ เอฟ ซี นะคะเพราะว่า ยังอยู่ที่อุบลอยู่นะคะก็เลยบ่ได้เดินทางมานะคะ เดี๋ยวก่อนที่ไปเอาตำไทยนี่เอาตำลาวน้ำพอสักก่อนนะคะเดี๋ยว สำหรับรัฐบาลไทยเดี๋ยวเบิ่งในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับอันนี้เป็นเลขเล่าพ่อบอกว่าให้ให้วิ่งซี่บอกค่ะพ่อ
ครับ
อ๋อ ปกติไอ้ตัวเลขของพ่อห้ากรแต่กรที่ไทยเนาะอีหยังก็ตัวน่ะเลขเขาตรง
สองศูนย์
สามสอง
ๆสองศูนย์บ่
สองศูนย์แล้วมัน
โอ้ยสองศูนย์
สองศูนย์เม็ดเดียวด้วยเนาะตอนนั้นเนาะ
มางวดสองมันสามสองพ่อ พ่อเฮ็ดไว้สองหมื่นไหม
ค่ะ
มันไปบอกไปบอกก่อนมันเลยออก <laughs> มันมันเลยไปออกงวดหลังนะ
ครับ อืมมาตามหลังมาอีกงวดหนึ่ง
เออแต่ว่าพ่อก็ว่าโอ้ว่าจะโทรไปก็
อืม โทรมาโลด
ย่านคันแม่นโทรไปบอกกันแก้ไขตัวเลขที่ได้
ครับ
โทรมาได้อยู่เดี๋ยววันเห็นเบอร์
มื้อละ
กระแสมาตรงเป๊ะบ่พ่อ
พ่อโชคขึ้นก็
โอ้ย
จะบอกเอฟซีแล้วเนาะ
ก็สิบอก
ครับ
โทรไปบอกกันบ่แม่นเด้อพ่อลืมมื้อว่าอยู่
ค่ะ
ครับ
คันย้านนั่นว่าเฮ็ดงานอยู่ย้านบ่นี่พ่อก็
โทรได้โทรได้นะคะ
ทั้งยากอยู่ช่วงก็ได้
เบอร์โทรพ่ออุดมกะสิ รับปั๊บเลยแล้ว แต่ว่าบางเทื่อคันท้ายคลิปก็อาจจะแบบ อันนั้นโทรกลับนะคะ
แต่ว่าเลขใหญ่นี่ คัน คันบ่วันที่สามสิบมัน มันมี มันมีสามเอ็ดด้วยเนาะเดือนนี้เนาะ
สามสิบเอ็ดครับเดือน
อืม สามเอ็ด
กรกฎาคม
สามสิบเอ็ด กับมือออก แต่ว่าพ่อสิได้อยู่คิดว่ามันตัวเดียวเลยเดะ
ครับ
อืม
งวดเป็นที่หนึ่งแม่นบ่ครับ
เออมัน
อืม
สิสิเฮ็ดเอามื้อนั้นเลยนะ
ครับอะตำลาวพ่อมีหลักร้อยบ่พ่อพ่อมักตัวใด
อืม
หลักร้อยบ่
ครับ
ตำเล่าวมีหลักร้อยบ่จ้ะ
เมื่อคืนนี่มันหลักสี่เนาะ
ครับ มันศูนย์สี่สี่ศูนย์
เราหาแล้วใส่บัด
เอาห้าบ่ครับ
เออ
ห้าสี่สี่ห้าแปดสี่นะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
เอาหลักร้อยก็คือ
หลักร้อยคือ
หามา
หาซี่ซี่หาแปดซี่บ่พ่อ
แม่น
เมื่อกี้พ่อก็ได้ยังก็เก้า
เก้าศูนย์เก้าสี่แม่เมื่อคืนบ่
ศูนย์เก้าสี่นะครับ
ศูนย์เก้าสี่แล้วก็อันสองตัวก็เก้าสี่บาดนี้มันมาอั่นมาเอาสี่สี่อีกสี่สี่อีกผัดบ่เอาศูนย์ใส่แล้วสี่สี่ก็ได้
ครับ <laughs> มันแยกกันอยู่ครับ
เออบัดเก้าสี่ผัดใส่ศูนย์อยู่ <laughs> แต่ว่าสี่สี่มันบ่ใส่ศูนย์โอ้ยมันคือว่าเหรอวะมันเฮาสิถูกซ้อนซ้ำซ้อนหลายมันก็บ่
ครับ มันถือไร้งวดติดเนาะพ่อเนาะ
มันก็บ่
จุดไว้ก็
มันติดมานี่หลายงวดแล้วเดะ
ค่ะ
งวดละแปดพันก็ได้งวดละ
พ่อน่ะนะ
เจ็ดพันหกพันส่ำนี้ล่ะอั่นหวยลาว
พี่น้องแคปหน้าจอนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะตำราวของพ่ออุดมนะคะวันนี้นะคะ
เห็นอั่นพวกขายลอตเตอรี่เขามาโนนสังคม
วิ่งสี่นะคะสี่สี่กับแปดสี่
ว่าถูกผู้ละ
สี่สี่กับแปดสี่นะคะ
ห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนก็
ครับ
เอฟ ซี
มีว่าซั่นมันสิไปได้บ่เป็นพัน
อืม
สี่สี่กับแปดสี่ห้าสี่สี่แล้วก็ห้าแปดสี่นะคะ
สามตัวพ่อ
ได้สองตัวแต่เขาสิซื้อหลาย
สำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ
เขามั่นใจตัวนี้
แม่น
พ่อพ่อคุณพ่อบอกว่าให้เอาเลขหาใส่นะคะ เอฟซี
เพราะว่าอั่นเขาบอกให้ซื้ออั่นสี่ศูนย์
ย้ำเป็นแนวทางเด้อพี่
ครับ
บัดนี้เขาสิเอาตัวหน้าเขาสิเอา
น้องใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด้อ
หาตัวหน้าใส่นะ
ตำราวนะคะถ้าจะได้ตำไทยเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวแอดเจตังจะติดตามตัวเลขแนวทาง
เขาก็เอาหนึ่งฮอดสี่นี่ก็มันก็ถูกตรงๆแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ของพ่อมาให้นะค
มัน
ครับ
ะ
ต้องสามตัวนำล่ะมันจั่งว่าได้หลาย
เพิ่นได้มาเกี่ยวกับหยังพ่อ
เอาหลวงปู่ตายแล้วบัดนี้เลาบอกเลาบอกว่า
อืมเพิ่นน่ะมรณภาพ
เลาบอกว่าให้ซื้ออั่นพรรษาเลากับอายุเลาแปดห้า
ตำลาวนะคะเอฟซีตัวเลขของพ่ออุดมนะคะตำราววันที่
แต่ว่าแปดห้าบ่แม่นมัน คือ
นี่บ่ครับ
ยี่สิบห้ากรกฎาคมสอง
จับกันได้แต่เนาะ
<laughs> ครับ
ห้าหกแปด
มันออกสี่ศูนย์เมื่อคืนนี่
พ่อให้มาวิ่งสี่สี่สี่แปด
ครับ
แต่ว่า
สี่นะคะ
ค่าเทียมมันยังแปดห้าคือว่าเนี่ยเนาะ
สี่สี่แปดสี่นะคะ แล้วก็สามตัวนะคะ พ่อบอกให้เอาเลขห้า
วงกลมตัวนี้นะพอเนาะ
เออ
ใส่หลักร้อยนะคะห้าสี่สี่ห้าแปดสี่นะคะ เอฟซี
อ่ะ เก็บตัง
เข้ามาแคปหน้าจอค่ะ
เพิ่นใน ตัวเลขเรียบร้อยแล้ว
เฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้องแคปหน้าจอ
อ่ะพ่อช่วย เอฟ ซีเนี่ยตำเล่าวนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
ย้ำเป็นแนวทางนะคะ
เดี๋ยวให้คุณพ่อจัดให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้แคปหน้าจอไว้นะครับ เพราะว่าคุณพ่ออุดมตำลาว
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
พ่อเพิ่นจะบ่ให้หลายโตนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางมันให้สี่สี่กับแปดสี่นะครับแนวทางสองตัวนะครับ ผู้ใดมักสามตัวคุณพ่ออุดมบอกว่าเอาหาใส่เป็นหลักร้อยนะครับก็จะมีหาสี่สี่กับ ห้าแปดสี่นะครับ
กันกันบ่มีนี่เนี่ยก็ตัดตัดจังซี่ก็ได้นี่
ครับ
ตัดมั่งที นี่
อ๋อห้าสี่แปดนี่บ่ครับ
นี่นี่ เออนี่นี่
อ๋อ
ตัดสองตัวจังซี่แหม
ครับมันก็น้ำอยู่น้ำกันอยู่
นั่นละตัดสองตัวจังซี่ก็ทำ
ครับ
ห้าแปด
อืม
ห้าแปดกับ ห้าสี่หยังไปจังซี่แหม
ครับ
คัน
ว่าจะได้
หา
มัน
ก็พอ
สี่หาแปดให้ตัดกันไว้
ทนว่ามันมันก็สิบ่หลายตัวดอก
ครับ
อืม
เพราะว่ามีเลขอยู่สามตัวนะครับมีเลขสี่เลขห้าเลขแปดนะครับ
แต่ว่า แต่ว่าพ่อมั่นใจ
ตัวใดก็ครับ
คัน คันห้ากับแปดมามันเป็นจังซี่
หากับแปดม่านเป็นยังไงพ่อ
นี่ล่ะ นี่เป็นที่
อ๋อ
พอมั่นใจตัวใดก็ครับเมื่อกี้
อันนี้จะเป็นตำราวพ่ออุดมนะคะเอฟซี
สามตัวนี่ล่ะนี่
ครับห้าแปดสี่
เออสามชุดนี่
ห้าแปดสี่ มันใจตัวนี้
อ๋อ
แม่น
นะคะ อ่ะก็ได้เข้ามาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องนะคะตำราววันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดนะคะ
อ่ะโชคๆน้ำมันเป็นกันนะพ่อเนาะขอให้โชคดีครับพอเดียวช่วงนี้
ครับ ก็ที่
ขอบคุณค่ะ
เป็นช่วงเขาพรรษานะครับผู้ใดยังไม่มีโชคก็ขอให้มีโชคด้วยครับเด้อช่วงเขาพรรษานี่
โชคดี ให้มีโชคไปนำกันเข้าพรรษาทำบุญได้ทำบุญเด้อ
ครับ ออกพรรษาจะมีงานกฐินพร้อมเนาะครับเนาะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวได้เงินจะทำบุญงานกฐินเด้อครับเด้อช่วงเขาพรรษาก็ให้มีโชคมีลาภนะครับ อ่ะขอบคุณครับพ่อ
ครับ
สำหรับแนวทางตำลาวของคุณพ่ออุดมนะครับเพิ่นให้แนวทางมานะครับ จดไปเด้อครับเด้อ สี่สี่กับแปดสี่สำหรับแนวทางสองตัวนะครับสามตัวห้าสี่สี่และห้าแปดสี่นะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับขอโชคโชคมั่นมานะครับตำลาวในวันศุกร์ที่
อืม
ยี่สิบห้ากรกฎาคม
เอาอัน
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ
ไทยไปนำจักหน่อยก็ได้
เอาเอาอยู่พอเดี๋ยวแป๊บนึง
จักจัก สามตัวจักสองชุด